สวัสดีครับ FC มื้อนี้มาพบกันในคลิปที่ 2 ของวันที่ 25 ธันวาคม 2568 นะเนาะ 2568 สำหรับคลิปที่ 2 นี่ที่เป็นเด่นล่างนะเนาะ มาชมเด่นล่างสำหรับคลิปนี้สิมีอยู่ 5 สูตร FC มี 5 สูตรเป็นสูตรเก่าและสูตรใหม่ ผสมผสานกันนำเนาะ สำหรับวันนี้กะที่ใส่จะได้ลงเลขเด่นล่างให้หนึ่งคลิปนะเนาะเพราะว่าคลิปแรกลงสูตรมาครบ 2 ตัวบนชน 2 สูตรให้ FC ได้รับชมไปแล้ว ถ้าใครบ่ทันได้รับชมก็เข้าไปรับชมได้เลยนะครับเนาะแล้วก็เด่นล่างผมสิทำเป็น 2 คลิป เพราะว่ามันหลายสูตรนะเนาะผมสิแยกคล้ายๆกันกับเด่นบนนะเนาะแยกกันเป็น 2 คลิป เพราะว่ามันหลายสูตรนะหลายสูตรใส่เวลา ก่อนไปรับชมเด่นล่างก็ขอฝากคำเตือนก่อนคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นหลังจากฝากคำเตือนเข้ากันเบิ่งสูตรแรกกันเลยสำหรับสูตรแรกนี่เป็นสูตรเก่านะครับเป็นสูตร 3 ตัว เคยลงนะครับเคยลงมาผ่าน 2 งวด แล้วก็มาหลุดงวดที่ออก 22นะกับพักงานไว้เลย งวดที่ผ่านมาครับ ว่า 2 งวดเขามาเขาหลุดงวดนี้ผมก็เลยพักงานเอาไว้ก่อน เขากลับมาเดินต่อนี่ครับกลับมาเดินต่อเขาไม่หลุดซ้ำงวดนี้น่าจะเดินต่ออีกนะครับเลขที่ออก 52นะครับก็ผ่านนะครับเป็นงวดที่ 14นี่ก็เท่ากับว่าเขาเดินจริงเข้าจริงแล้วก็หลุดจริงสูตรที่ใช้งานจริงก็มีเข้ามีหลุดแบบนี้สำหรับนี่ครับตรงที่ย้อนหลังจะไม่หลุดเลยนี่ครับตรงที่ใช้งานจริงก็มีหลุดมีเข้าแบบนี้เพราะว่าไม่ได้ย้อนตรงนี้คือเขาเดินจริงนะครับแล้วก็สุดหน้ากระดาษครับสุดหน้ากระดาษงวดนี้ผมเลยเขียนใส่แผ่นใหม่เขียนใส่กระดาษแผ่นใหม่นะครับสำหรับสูตรนี้นะครับเด่นล่างเขียนใส่กระดาษแผ่นใหม่เลย วิธีคำนวณ สูตรนี้เขาจะใส่แสนหมื่นพันบวก หลักร้อยครั้งที่3บวก3คงที่ นี่ครับ เอางวด ที่ออกล่าสุดนี่มาเลยนะครับ763 763แล้วก็03 03นะครับ7บวก6เป็น13ได้3 3บวก3เป็น6 6บวก3เป็น9ก็จะได้9 0 1จะมาไหมล่าง จะมีสักตัวไหม901อยู่นี่ นี่เขาเพิ่งหลุดได้งวดเดียวนะครับหลุดงวดเดียว ตามนี้เลย ขีดเอาเลิกเอาชัยไว้ก่อนขอให้เดินต่อนี่ครับเพราะว่างวดที่ผ่านมาเขากลับมาเดินต่องวดก่อนเขาหลุดที่ออกทั้งสองครับเนาะ ตามนี้เลย เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งสูตรที่สองเนี่ยที่ สูตรที่สองก็เป็นสูตรเก่าคือกัน สองตัวมาหนึ่งตัวล่างครับละ สองตัวมาหนึ่งตัวล่างก็งวดที่ออก22ก็หลุดเหมือนกันกับสูตรแรกครับละหลุดเหมือนกันแล้วก็พักงานไว้พร้อมกันเลยนะ พักงานไว้พร้อมกันเลย พอพักงานเราเดินดีจังเลยนะครับ พอพักงานเดินดีจังเลย งวดที่ผ่านมา เลขที่ออก52นะครับเลขล่างออก52ครับละเลขล่างออก52ตัวที่มาก็คือเลข5ครับ คือเลข5ตามนี้เลยครับเนาะ ผ่าน เป็นงวดที่9นะครับเป็นงวดที่9งวดที่8หลุดที่นำลงจริง ไม่มาเลยพอตรงย้อนหลังเดินดีครับละนะครับ แล้วก็งวดต่อไปจะเป็นงวดที่10นี่ครับงวดที่10ขีดเลยก็ใช่ก่อนเน็ตที่ขอให้ เดินตัวอย่าหลุด วิธีคำนวณสูตรนี้เราจะใส่หลัก หน่วยล่างบวกหลักร้อยเลขหมุนครั้งที่1บวกหลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่1บวก2คงที่ สูตร2ตัวมาตัวครับละ หลักหน่วยล่างก็คือเลข2นะครับเลข2ตัวแรกนะครับ หลักหน่วยล่างก็คือเลข2แล้วก็ร้อยและหน่วยครั้งที่1ร้อยและหน่วยครั้งที่1ก็คือ4กับ1 4และ1แล้วก็บวก2คงที่ 2บวก4เป็น6 6บวก1เป็น7 7บวก2เป็น9ได้9 9แล้วก็0นี่ครับนับเรียง ได้9กับ0ตามนี้เลยนะครับขอท่าสีงวด ที่ผ่านมาก่อนนะครับ เขากลับมาเดิน ลงงวด พองวดที่นำลงแรกๆหลุดเลยนะครับกลับมาเดินงวดนี้ขอให้เดินต่อนะครับขอให้เดินต่ออีก เอาว่าสูตรเก่าอีกที่กันนะครับ สูตรนี้ งวดที่ผ่านมาได้นำลงอยู่นี่นำลงอยู่ นะครับ เพราะว่า เน้นไปที่เลข5แต่ หลักหน่วยหลุดนะหลักหน่วยหลุด เลขที่ออก52ที่ออก52ตัวที่มา ก็คือเลข5ครับ ตามนี้เลย ผ่านเป็นงวดที่3งวดแรกที่นำลงก็ออก87นี่แหละ หลุดเหมือนกันนี่ชอบหลุดงวดที่นำลงครั้งแรกครับหลังจากนั้นเราก็เดินครับเดินดีสังเกตว่าสูตรนี้เขาชอบมาหลักสิบ FC ชอบมาหลักสิบ วันนี้เขาจะไปหลักไหนครับละ ถ้า FC ชอบสูตรนี้คิดว่าเขาจะมาหลักสิบอีกก็กลับตัวเป็นหลักสิบก็ได้นะครับทำเป็นหลักสิบเลยก็ได้นะครับก็ไม่มีใครรู้ว่าเขาจะมาหลักไหนต่อถ้ามาหลักสิบ FC ก็จับ เอาแค่นั้นเอง เพราะว่ามีเลขอยู่2ตัวนะครับ เนี่ยเขาเดินจริงเขาเดินจริงๆเนี่ย เดินมานี่3งวดแล้วนี่แต่เขามาหลักสิบแล้วก็หลักหน่วย1ครั้ง วิธีคำนวณสูตรนี้เขาจะใส่หลักร้อยเลขหมุนครั้งที่2บวกหลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่2บวกหลักสิบเลขหมุนครั้งที่3ร้อยและหน่วยครั้งที่2ก็คือ1และ6 1และ6และ6 10ครั้งที่3 10ครั้งที่3ก็คือเลข1เหมือน คล้ายๆเดี๋ยวขอไปที เหมือนจะซ้ำยังไงไม่รู้ เหมือนจะซ้ำหรือเปล่าเดี๋ยว หรือว่าคนละสูตรกันเดี๋ยว ซ้ำไหม ครั้งที่สอง อ๋อคนละอันกัน ขออภัย ถูกต้องแล้วถูกต้องแล้วไม่ซ้ำกับสูตรไหนนะ ซ้ำไม่ซ้ำ บวกกันเลย1 1บวก6เป็น7 7บวก1เป็น8งวดนี้ได้8แล้วก็9ครับ เลขล่างให้ติด8กับ9ติด8กับ9ไว้ FC นี่ เราเดินมาแล้วเพิ่งหลุดงวดเดียวเองนี่เพิ่งหลุดงวดเดียวแล้วก็มาเดินต่อนี่ วันนี้ได้8กับ9ถ้าชอบก็พิจารณาสำหรับที่ชอบสุดใดก็จังพิจารณาเบิ้งนะครับเป็นแนวทาง งวดที่12เป็นงวดต่อไปสำหรับนะครับ พิจารณาเป็นแนวทางที่ เดี๋ยวเบิ้งสูตร ใหม่เลยสูตรใหม่เดี๋ยวสูตรใหม่อยู่2สูตรครับที่ สูตรใหม่2สูตรสูตรที่4และสูตรที่5นี่สูตรที่4แต่ว่าก็มีหลุดอยู่1ครั้งแต่ว่าผมชอบการเดินของเขา ชอบสไตล์การเดิน งวดแรกเริ่มเดินหนึ่งงวด26เลข2มาหลัก10งวดต่อมาออก50เลข0มาหลักหน่วย งวดต่อมาออก63เลข6มาหลัก10งวดต่อมาออก31เลข1มาหลักหน่วย งวดต่อมาออก58เลข5มาหลัก10งวดต่อมาออก77งวดนี้หลุดครับหลุด งวดต่อมาหลังจากที่หลุดเขาก็กลับมาเดินต่อนี่ก็เหมือนสูตรที่เคยนำลงเนาะ ออก61เลข6มาหลัก10มาหลักหน่วย ออกมาหลัก10ขออภัยไปวงข้างนี้ก่อนได้สับสนเจ้าของนี่ครับ งวดต่อมาออก87เลข8มาหลัก10งวดต่อมา ออก37เลข7มาหลักหน่วย งวดต่อมาออก22เลข2มาทั้ง10ทั้งหน่วย งวดล่าสุดออก52เลข5เนี่ยมาหลัก10นี่ตามนี้เลย FC ตอนนี้ผมก็จับ ท่าสีเรียบร้อย FC จับท่าสีเรียบร้อยนี่ครับก็เดินดีนะนี่ ก็หลุดแค่งวดนี้งวดเดียวนี่ หลุดแค่งวดนี้ ไม่มาครับละ ไม่มาวันนี้นี่ที่เหลือก็มาดีแล้วก็หลังจาก ที่หลุดแล้วก็มาอีกนี่5งวดซ้อนเลยนี่ มาเบิ่งวิธีคำนวณ งวดนี้ วิธีคำนวณสูตรนี้เขาจะใส่หลัก10ล่างบวกหลักหน่วยล่างบวก1คงที่ที่ บ่ได้ยากเลยครับ เอา10และหน่วยล่างบวกกันแล้วก็บวก1นะครับ เลขล่างก็คือ52แล้วก็บวก1ตามนี้เลย5บวก2 5บวก2เป็น7 7บวก1เป็น8งวดนี้ได้8แล้วก็9นี่ครับ สังเกตว่างวดที่ ได้8กับ9คือกันเลข8มาที่เลข8มา นี่ตัวนี้ เป็นไงนี่ครับ ชอบกระนำพิจารณาเบิ้งถ้าว่าชอบก็ผ่านเลยที่แค่นั้นเองครับเดี๋ยวเฮาสิมาเบิ้งสูตร ขออภัยเดี๋ยว เฮ็ดสัญลักษณ์การนำลงก่อนครับเนาะนี่ครับ ถ้าเดินต่อที่เป็นงวดที่12ครับเนาะถ้าเดินต่อจะเป็นงวดที่12ตามนี้เลย ฟังสูตรสุดท้ายครับที่สูตรที่5สูตรที่5เพิ่งเดินได้หางวดครับเนาะเพิ่งจะเดินได้5งวด2ตัวมา1ตัวผมเห็นเขาเดินดีสถิติ เขาเดินดีงวดแรกออก61เลข1มาหลักหน่วย งวดต่อมาออก87เลข7มาหลักหน่วยงวดต่อมาออก37เลข7มาหลักหน่วย งวดต่อมาออก22เลข2มา ทั้ง10และหน่วยครับ งวดต่อมา ออก52เลข5ก็ มาทั้ง 5มาหลัก10ครับเหมือนเขาจะเปลี่ยน ทางมาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็5งวดแล้วนะ5งวดแล้วแต่ว่าเบื้องการเดิน ของตัวเลขเขาที่เดินอยู่แถวที่2นี่4ครั้งข้างหน้าข้างเดียวนะ FC ตามนี้กับท่าสีเรียบร้อยแล้ว FC ลงเป็นงวดแรก ถ้าเดินต่อที่เป็นงวดที่6สถิติ5งวด ตรงไหนจะอยู่ตรงนี้นะตรงไหนจะอยู่ตรงนี้มีไหมตรงที่ขยันที่สุดนี่ เอามาเบิ่ง วิธีคำนวณสูตรนี้เขาจะใส่หลักแสนของรางวัลที่1บวกหลักพันของรางวัลที่1บวกหลักสิบของรางวัลที่1บวกหลักสิบล่างบวก2คงที่ แสน เลขแสนก็คือเลข7หลักแสนเลข7หลักพัน ก็คือเลข3นะครับ เลข3หลัก10ของรางวัลที่1ก็คือเลข9นะครับ แล้วก็หลัก10ล่างคือเลข5นะครับเลขบวก2คงที่ 7บวก3เป็น10 10บวก9 19ได้9 9บวก5เป็น14ได้4 4บวก2เป็น6ได้6 6แล้วก็7นี่ ขยันมากเลยตรงนี้เอาละตรงนี้ ที่ขยันนี่คือเลข7ตรงที่ไม่ค่อยขยันนี่คือเลข6ขอให้มาเนาะถ้ามาเลข7ก็มีอยู่หลักหน่วยของเราเนาะน่าจะอยู่ที่หลักหน่วยนะ เลข7ของเราอยู่หลักหน่วย แต่ เขาเคยเดินหลักหน่วยมานี่ครับ เคยเดินหลักหน่วยมาตั้ง4งวดเพิ่งจะมาเข้าหลัก10แล้วก็ถ้าเกิดงวด นี้เขากลับมาเดินที่หลักหน่วยอีกก็คือน่าจะเป็นเลข7แล้วเนาะ น่าจะเป็นเลข7ก็ให้ FC ไปพิจารณาเบิ่ง FC ทุกๆสูตรเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งนะครับ ทุกๆสูตรเด่นล่าง2ตัว4สูตรเลย มี3ตัวแค่สูตรเดียวนะครับ เรามาดูกัน นี่ เลข9มี เลข9ชน4สูตรเลยนะครับ9ชน4สูตรเลย แล้วก็เลข0 2สูตร เลข8 2สูตรก็ไม่มีเลขเยอะก็มีแค่8 8 9 0แต่เด่นสุดคือเลข9ที่ นี่เด่นสุดคือเลข9เพราะว่าชน4สูตรเลย แล้วก็ ผมให้เด่นรองตรงนี้งวดสูตรนี้ด้วยเพราะแถวที่ ตรงเลข7นี้ ขยันมากเดินเยอะมากเดินตั้ง4ครั้งแล้วละ ใน5งวดเดิน4ครั้งเลยวันนี้ฝากเลข7ไว้ด้วยนะละ ฝากเลข7เอาไว้ด้วยนี่ครับตามนี้เลย สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดถ้าไว้ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พ่อน้อยนะครับเด้อ เดี๋ยวมีกำลังแรงใจให้คลิปใหม่ๆหาสูตรดีๆให้ FC ได้รับชมตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับย้ำว่าเป็นแค่แนวทางเท่านั้นงวดประจำวันที่ 2 มกราคม 2569 เด่นล่างนะครับชุดที่1เด่นล่างชุดที่1ตามนี้เลย FC สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ